คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือมสธ.กับชุดรายการลักไทย และผมกัญจัญญาวุฒิวัน ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ ช่วงแรกของรายการวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทยที่โด่งดังไกลไปถึงทั่วโลก ซึ่งก็คือต้มยำกุ้งครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงเก็บมาเล่าครับ
ต้มยำกุ้งเป็นอาหารไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ด้วยรสชาติเปรี้ยว เผ็ด หอมเครื่องต้มยำที่เป็นเอกลักษณ์ แต่กว่าจะมาเป็นต้มยำกุ้งอย่างที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันนั้น มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจซ่อนอยู่ ต้มยำกุ้งคือการนำคำมูลซึ่งเป็นคำโดดสามคำมารวมกัน ให้เกิดความหมายใหม่ มีความหมายถึงกระบวนการทำอาหารด้วยการต้มน้ำกับสมุนไพรให้เดือดแล้วใส่เนื้อกุ้ง และปรุงรสจัดแบบยำด้วยน้ำมะนาว น้ำปลาและพริก คำว่าต้มยำปรากฏหลักฐานในบันทึกเกี่ยวกับอาหารไทยตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ในสมัยนั้นยังไม่มีต้มยำกุ้ง โดยอาหารต้มยำในยุคแรกๆ มักจะเป็นต้มยำปลาหลากหลายชนิด เช่น ปลาช่อน ปลากระพง หรือปลาหมอ ในสมัยอยุธยาตอนปลายและต้นรัตนโกสินทร์ อาหารไทยได้รับอิทธิพลจากอาหารชาววังมากขึ้น มีการปรับปรุงรสชาติและส่วนผสมให้มีความซับซ้อนและประณีตยิ่งขึ้น ต้มยำก็เป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับการพัฒนา โดยมีการเพิ่มเครื่องแกงและสมุนไพรนานาชนิดเข้าไป ทำให้มีรสชาติที่เข้มข้นและหอมเครื่องเทศมากขึ้น ยังไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้คิดค้นต้มยำกุ้งขึ้นมา แต่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ โดยมีการนำกุ้งแม่น้ำซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาใช้ในการปรุงแบบต้มยำ ต้มยำกุ้งในอดีต ปีพุทธศักราช 2397 สังฆราชปาเลกัวเขียนในหนังสือเล่าเรื่องกรุงสยามว่า กุ้งก้ามกรามมีชุมในแม่น้ำและเป็นอาหารประจำของพลเมือง พุทธศักราช 2441 ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการบันทึกสูตรต้มยำกุ้งทรงเครื่อง ต้มกุ้งกับเห็ดโคน ในหนังสือปธานานุกรมการทำของคาวหวานอย่างฝรั่งแลสยาม ซึ่งมีส่วนผสมที่แตกต่างจากต้มยำกุ้งในปัจจุบัน เช่น มีเนื้อหมูฉีก ปลาใบไม้เผาและแตงกวา ในอดีตต้มยำกุ้งส่วนใหญ่จะเป็นน้ำใส ไม่ใส่กะทิหรือนมสด รสชาติเน้นความเปรี้ยว เผ็ด และหอมเครื่องต้มยำ พุทธศักราช 2451 ปรากฏสูตรแกงนอกหม้อ และต้มยำเขมร ในตำราแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยน ภาสกรวงศ์ พุทธศักราช 2507 ชื่อต้มยำกุ้งถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรในหนังสือของเสวย เขียนโดยหม่อมราชวงศ์กิตตินัดดากิติยากร อดีตราชเลขาธิการคณะองคมนตรี พุทธศักราช 2540 คำว่าต้มยำกุ้งถูกนำไปใช้ในวิกฤตการณ์ทางการเงินที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง พุทธศักราช 2554 ต้มยำกุ้งได้รับการประกาศขึ้นเป็นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ในสาขาความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล ประเภทอาหารและโภชนาการ พุทธศักราช 2563 เว็บไซต์ CNN Travel จัดอันดับให้ต้มยำกุ้งเป็นอันดับ 8 ของอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ประจำปี 2020 พุทธศักราช 2564 คณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เสนอต้มยำกุ้งเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เพื่อให้ความเห็นชอบ ขอขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโก ปัจจุบันมีต้มยำกุ้งหลากหลายรูปแบบให้เลือก ทั้งต้มยำกุ้งแบบใส ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต้มยำกุ้งทะเล ต้มยำกุ้งแม่น้ำ รสชาติของต้มยำกุ้งมีการปรับเปลี่ยนไปตามความนิยมของคนไทยแต่ละยุคสมัย บางคนอาจจะชอบรสเปรี้ยว บางคนอาจจะชอบรสเผ็ด หรือบางคนอาจจะชอบรสหวานนำ ต้มยำกุ้งไม่เพียงแต่เป็นอาหารที่อร่อย แต่ยังเป็นอาหารที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของคนไทย ที่รู้จักนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาปรุงแต่ง เป็นอาหารที่มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ และเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก
คุณผู้ชมจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะครับต้มยำกุ้งก็มีการปรับสูตรครับให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็บริบทที่เปลี่ยนแปลงไปครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญของรสชาติของต้มยำกุ้งก็คือรสจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดหอมกลิ่นเครื่องแกงครับและวันนี้ผมได้รับเกียรติจากเชฟอาหารไทยครับที่มีประสบการณ์ยาวนานมาสาธิตวิธีการทำต้มยำกุ้งในยุคปัจจุบันให้เราชมกันครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาทำต้มยำกุ้งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีพริกมีมะเขือเทศ นะครับมีนมข้นจืดมีน้ำพริกเผาและขาดไม่ได้ก็คือ กุ้งแม่น้ำนะครับ ครับผมแล้วก็ส่วนประกอบแล้วก็จะมีนะครับมีน้ำมะนาวนะครับมีน้ำปลาแล้วก็ด้วยผงปรุงรส แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับผม กุ้งก็ลองเลือกกุ้งที่สดนะครับ กุ้งแม่น้ำ หัวไม่หลุดนะครับ มีผิวใสและเนื้อ จะไม่ยุ่ยนะครับเวลาออกมาแล้วก็ทำให้รสชาติดีนะครับผมเราเวลาเราไปซื้อตามตลาดนะครับหรือเราซื้อมาเนี่ยเราสังเกตนะครับกุ้งแม่น้ำเนี่ยมันจะมี ตัวมันจะใสแล้วก็พวกนี้ หัวจะไม่หลุดแล้วเนื้อการนี้ก็จับมามันจะเด้งขึ้นอย่างนี้ เวลาทำต้มยำมาแล้วก็เนื้อมันจะ เด้งกรอบอร่อยนะครับเวลาต้มยำแล้ว สำคัญมาก ตรงนี้หัวห้ามหลุดนะครับทำต้มยำกุ้งนะครับตอนนี้ก็พริกนะครับใช้เราพริกแดงจินดาถ้าพริกแดงจินดามันจะทำต้มยำกุ้งอร่อยตะไคร้ครับตะไคร้ก็ใช้แบบ อย่างที่มีขาวสีนวล นะครับไคร้แล้วก็มะนาวใช้มะนาวแป้นใบมะกรูด แล้วก็ต้นผักชีแล้วก็มีผักชีฝรั่งเอาไว้โรยตอนสุดท้ายนะครับผม นะตอนนี้เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบที่จะทำต้มยำกุ้งนะครับว่ามีเตรียมยังไงนะครับตอนแรกก็ หั่นข่าตะไคร้นะครับข่าตะไคร้เวลาหั่นนี้ก็ตัดตรงนี้ก่อนนะครับ หั่นตะไคร้เป็นรูปข้าวหลามตัดหรือเขียงนะครับหั่นนี่นะครับ นี่ก็หั่นข่าครับข่าอ่อนจะเป็นข่าอ่อนถ้าทำต้มยำกุ้งจะอร่อยครับผม ใบมะกรูด นะครับก็ฉีกด้านนี้ สัก2ใบครับผม และขาดไม่ได้คือ เห็ดฟางนะครับ ตัดตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ ผ่าหน่อยนะครับ เวลาเลือกก็ไม่ให้มันแบบมันนิ่มเกินไปนะครับเพราะ ถ้านิ่มเกินไปมันทำให้รสชาติพวกน้ำพวกอะไรก็ จะไม่เข้มข้นหรือจะไม่อร่อยนะครับผม พริก ถ้าต้องใช้พริกแดงจินดานะครับพริกแดงจินดาประมาณสักใช้สัก 3-4-5 เม็ดนะครับ ครับตอนนี้ก็อีกอย่างหนึ่งครับมี มาใส่มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศก็ เราจะเลือกลูกที่ ผิวแล้วก็ผลที่จะไม่เละนะครับเสร็จมีผักชี ฝรั่งครับผักชีไทยนะครับ2อย่าง นะตอนสุดท้ายก็ที่เตรียมวัตถุดิบนะเตรียมกุ้งสวยๆตัวสวยตัวนี้ขนาดนี้นะครับตาใส เนื้อ หัวไม่หลุดนะครับ เนื้อแข็งเนื้อเด้งเวลาทำมาออกมาจะได้มีรสชาติ น่ารับประทานนะครับ การทำกุ้งก็ดูนะครับแกะนี้ออกก่อน มีดตัดนี่นะครับ ตัว แกะตรงนี้ก็เวลาแกะก็ค่อยนะครับแกะเอาที่มันจะมีคล้ายว่าจะมีเส้นกุ้งตรงหัวมัน ดำๆนะครับเอาออก ครับ ทำเสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกนิดนึงเวลาทานมันจะได้ไม่โดน ครับแล้วก็มีผ่าหลังนะครับผ่าหลังนิดนึง ครับ ตัดนี้ออกนะครับที่มันจะมีทำให้เหม็นคาวออก นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่ม ทำต้มยำกุ้งนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำสต๊อก ที่เราที่เตรียมไว้นะครับเทใส่ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้หม้อนะครับหม้อหางนี้ก็ใส่น้ำ พอประมาณนะครับที่ใช้ ทานว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ นี้ก็ เราก็เปิดไฟนะครับทำให้น้ำร้อนก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ปิดฝา หม้อต้มยำนะครับน้ำสต๊อกเพื่อให้มันร้อนก่อนเราจะได้ใส่ ของที่เราเตรียมไว้ครับผม แรกพอน้ำร้อนนะครับน้ำเริ่มจะร้อนนิดนึงแล้วก็ เราจะเอานี่ใส่นะครับเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ไว้ก่อน แล้วก็ปิดฝานะครับ เพราะเห็ดเราจะใส่ตอนที่น้ำเดือดอีกนิดนึง ครับน้ำเดือดอีกนิดนึงก็จะค่อยใส่เห็ด ฟางครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับตอนนี้ก็เราก็เอาใส่ เห็ดฟางนิดนึงฟางลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับตอนนี้แล้วก็ เตรียมกุ้งครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ทีละตัวจับ ครับ นี่ก็จะใส่ที่มะเขือเทศที่เราเตรียมไว้ นะครับ เพื่อปรุงรส สีสันนะครับให้น่ารับประทาน ครับผม ปิดฝาหน่อย มันร้อนนิดนึง พอน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็ จะเอาพริกที่เราเตรียมไว้ใส่ นะครับพริกแดงจินดา ต่อไปเราก็จะปรุงรสชาตินะครับ เราจะใส่เกลือนิดนึงนะครับ เพื่อตัดให้มัน มีรสชาติ ชวน น่ารับประทานนะครับ แล้วก็ใส่ เราที่เตรียมรสไว้ เป็นผงปรุงรสรสต้มยำนะครับถ้าเรามีนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ นิดนึง แล้วก็จะใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลา พอตอนนี้นะครับขั้นสำคัญ ตอนนี้เราจะดูว่ามันเดือดปั๊บ มันจะมีฟองนี้ขึ้นมานี่ตัด เราก็ปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟ เราก็ใส่ นมนี่นะครับนมข้นจืด ถ้าเราใส่ก่อน มันจะทำให้เป็นก้อนแล้วก็จะไม่น่าทาน แล้วก็ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ ตรงนี้สอง ตามใจชอบนะครับทำให้สีสันดูแล้วมันน่ารับประทาน เข้าท่า แบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนสุดท้าย ก็เราใส่หัวใจมันคือน้ำมะนาวน้ำมะนาวนี่จะใส่ ตอนสุดท้ายครับถ้าเราใส่ตอนที่น้ำเดือดนี้ก็ จะทำให้รสชาติขมนะครับ น้ำมะนาว ครับ แล้วก็ใส่ตอนสุดท้ายก็ผักชีนะครับพร้อมเสิร์ฟผักชีฝรั่งกับผักชีไทย นี่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าหรือพร้อมทานได้ครับ
และช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เราไปดูกันว่าต้มยำกุ้งของไทยที่ไปไกลถึงต่างแดนนะครับ ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับวัฒนธรรมและรสชาติของแต่ละท้องถิ่นได้อย่างไร ไปติดตามกันในช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
ค่ะคือมันก็มีความเป็นมาอันยาวนานนะคะคือเรามีการ ขึ้นบัญชีในระดับชาติต้มยำกุ้งเนี่ยก็อยู่ในบัญชีระดับชาติมานานละ แล้วมันก็เป็นมรดกวัฒนธรรมที่เดิมเราพูดในแง่ของอาหาร นะคะวิถีชีวิตและอาหาร ต้มยำกุ้งเนี่ยนะคะมันแพร่กระจายไปไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยทั่วประเทศเนี่ยนะ มันยังแพร่กระจายไปถึง ยุโรปอเมริกา ในญี่ปุ่น คือเป็นที่นิยมมากนะคะนั่นจะเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งกำลังประชุมอยู่นะเมื่อสัก 30 ปีที่แล้วเนี่ยประชุมอยู่ในห้องประชุมที่ยูเนสโกมันประชุมกันเย็นคือธรรมดามันเลิก 6 โมงวันนั้นมันเลิก 3 ทุ่มนะคะก็มีผู้แทนญี่ปุ่น นะมากระซิบบอกว่าสาวิตรีเดี๋ยวเสร็จนี่เราไปกินต้มยำกุ้งเป็น supper กันไหม นะคะ เนี่ยนะแล้วก็พาไปที่ร้านอาหารไทย ไทยจีนยวนอะไรเนี่ยนะแห่งหนึ่งแล้วก็สั่งต้มยำกุ้งมาคนละถ้วยแล้วก็กินกับข้าวแล้วก็กลับไปนอนบ้านเขาเลี้ยง คือมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ช่วยแต่เศรษฐกิจเรานะมันช่วยเศรษฐกิจร้านอาหารไทยหรือร้านอาหารที่ใช้ชื่อไทยด้วยของชาติต่างๆเพราะว่าครั้งหนึ่งมันติดตลาดมากจนกระทั่งพอเกิดเศรษฐกิจถดถอยในยุคหนึ่งเนี่ยนะ มีคนไปบอกว่าอันนี้เป็นคล้ายๆวิกฤตต้มยำกุ้งมันก็เลยไปทำให้ชื่อเสียงของต้มยำกุ้งมันถดถอยไปในทางที่ไม่ดีนะแต่มันเป็นเชิงที่ว่ามันเผ็ดร้อนจัดจ้าน แล้วก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยซาบซ่าไปหมดนะเพราะฉะนั้นนั่นเชื่อว่าการที่ขึ้นบัญชีมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้หรือมรดกภูมิปัญญาก็แล้วกันแต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า intangible cultural heritage นะ list ของ UNESCO เนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้มีผลกระทบ เราขึ้นเรือบินกลับมา จากปารากวัยเนี่ยนะคะปรากฏว่าการบินไทยก็เสิร์ฟต้มยำกุ้งร้านอาหารไปกิน ทุกคนก็ขึ้นพร้อมใจกันเสิร์ฟต้มยำกุ้งเป็นเมนูหลักอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเขาก็ชาวบ้านเขาลุ้นอยู่นะร้านอาหารทั่วโลกลุ้นอยู่เพราะนั้นเศรษฐกิจช่วยแน่นอนค่ะคือแล้วก็ชาวบ้านก็ไปซื้อกุ้งซื้อต้มยำรวมทั้งไอ้อะไรมาม่าต้มยำกุ้งเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ย ขึ้นเป็นรายการที่ได้รับความนิยมขายดีที่สุดมา 20 ปีติดต่อกัน คือคนเนี่ยนะมันสร้างสรรค์นะแล้วก็มันก็ไม่ชอบกินซ้ำซับซ้ำซากจำเจเนาะ เพราะฉะนั้น เวลาที่ต้มยำกุ้งแพร่กระจายออกไปจากชุมชนแม่น้ำลำคลองเนี่ยไปหาชุมชน ที่มีอย่างภาคใต้เนี่ยมีมะพร้าวนะคะ หรือบางชุมชนก็จะมีนมสดเข้ามาใส่นะคะ แล้วก็จะมีการสร้างสรรค์เป็นบะหมี่ ต้มยำกุ้งนะ มีกุ้งตัวโตใส่มาดูสวยงามและขายราคา500 ถึง 1,000 นะต่อจานอย่างเงี้ยก็จะมีนอกนั้นก็มีพิซซ่าต้มยำกุ้งสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งนะฮะข้าวผัดต้มยำกุ้งโอ้มีมาเยอะแยะมากสุดแล้วแต่คนจะสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นการที่วัฒนธรรมของ ดั้งเดิมของที่ใดก็ตามเนี่ยมันแพร่กระจายออกไปแล้วไปมีการปะทะสังสรรค์กับวัฒนธรรมอย่างอื่นเนี่ยนะคะแน่นอนมันจะมีการสร้างสรรค์ใหม่ แต่เรื่องนี้เนี่ยทางยูเนสโกไม่ได้ขัดข้องนะคะ เพียงแต่ว่าก็ควรจะต้องมีการ คล้ายๆกับ เขาเรียก dialogue มีการพูดคุยกันว่าเจ้าของเดิม คิดอย่างไรอะไรต่ออะไรเงี้ยมันทำให้เกิดความเสียหายไหม ถ้าเกิดทำความเสียหายเนี่ยเจ้าของอาจจะร้องเรียนนะเพราะว่ามันเอาไปใช้ใน เขาเรียก decontextualize นะคือออกไปนอกบริบทดั้งเดิมของคำเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาสร้างความเข้าใจผิดได้แต่แน่นอนในโลกนี้เนี่ยการปฏิสัมพันธ์ กับวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะนิ้งคิดว่าต้มยำกุ้งเนี่ยมันเป็นสะพานเชื่อมโยง ความสัมพันธ์กับคนที่ได้สัมผัส กับรสชาติของอาหารไทย แล้วก็อย่างที่พูด ในอาเซียนเนี่ยไม่ต้องถามถึงเลยนะคะต้มยำกุ้งก็จะอยู่ในเมนูของสิงคโปร์นะของมาเลเซียแล้วก็ของชาติต่างๆด้วยนะในยุโรปในอเมริกาต้มยำกุ้งก็ขึ้นเมนูของร้านอาหารเอเชียนะคะ ซึ่งเราก็บางทีเราก็ห่วงใยว่า อาจจะทำไม่ตรงรสเราแต่ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ได้ชื่อต้มยำกุ้งนะคะ ดีกว่าที่จะไปเพี้ยนเรียกเป็น sweet and sour soup อะไรเงี้ยนะซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนเต็มใจเรียกว่าต้มยำกุ้งอันเนี้ย ชื่อของภาษาไทยเนี่ยมันก็ได้แพร่ไปด้วยก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันสร้างมิตรภาพ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามนะคะ
หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้อิ่มเอมกับเรื่องราวของต้มยำกุ้งอาหารไทยครับที่ดังไกลไปทั่วโลกครับอย่างจุใจกันเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยครับที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
ถ้า
ปัจจุบันนี้นะครับต้มยำกุ้งก็มีการปรับเอาใหม่อีกรอบต้มยำกุ้งก็มีการปรับสู่ดินแดนนะครับ มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับวัฒนธรรมและรสชาติของคนท้องถิ่นอย่างไร ไปติดตามกันในช่วงสืบสานต่อยอดครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โอ้เอาใหม่